สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมรถใช้งานสภาพสวยๆ1คัน มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ 80,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ กับ Eco Car Mitsubishi Mirage นะครับ ปี 2012 มือเดียวป้ายแดงครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานชอบเกียร์ธรรมดา Eco Car เกียร์ธรรมดา จัดให้กับสมาชิกที่กำลังตามหาเลยครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้ไมล์แท้ 80,000 กิโลเมตรนะครับ สภาพสวยจัดเท่านั้นเลยครับที่นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ สภาพสวยเดิมโรงงานไม่เคยแต่งซิ่งครับเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กนะครับตัวนี้มีให้ครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ทนประหยัดสุดๆนะครับ ใครที่ชอบเกียร์ธรรมดาเน้นใช้งานนะครับ กระทัดรัดใช้สบาย ชอบเกียร์ธรรมดาก็ขับมันหน่อยนะครับ ใครที่เข้าใจสนใจอยากได้คันนี้ไว้ใช้งานนะครับ ผ่อนได้ชิวๆนะครับ 2,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี ใครจะผ่อน 5 ปีก็ 3,200 ใครจะผ่อน 4 ปีก็ 3,800 เรียกว่า ผ่อนตรงไหนก็คุ้มครับ เอาไปใช้งานนะครับ ประหยัดทนทานดูแลง่าย ไม่จุกจิกนะครับ คันนี้สวยเกรด 3A เลยครับ พรีเมียมเลยครับ ยางใหม่สีสวย ภายในงามๆ ภายนอกก็งามนะครับ ตัวนี้สภาพดีมากๆ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ สภาพสวยเดิมโรงงานมาเลยนะครับ ใครสนใจเข้าใจก็มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ผมคัดรถสวยเช็ครถมาฝากสมาชิกนะครับ คันนี้เอกสารครบถูกต้อง การันตีไม่มีชนหนักอัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบเกียร์ธรรมดา และกำลังหาอีโคคาร์แบบประหยัดนะครับ เดินทางไปทำงาน รับส่งลูกหลาน ซื้อกับข้าวจ่ายตลาดท่องเที่ยวได้หมดครับ เป็นรถไม่ใหญ่ไม่โต เน้นเดินทางฝนตกแดดออกไม่เปียก เย็นสบายก็มาเลยครับ มาเลยครับ ไปได้ทุกที่ครับ ชิวๆครับ เรียกว่าชิวๆผ่อนก็ชิว เติมน้ำมันก็ชิว ดูแลก็สบาย เพราะเป็นเกียร์ธรรมดานี่ก็ยิ่งทนนะครับ และมิราจนี่ถือเป็นกลุ่มรถอีโคคาร์ที่ประหยัดและทนด้วยครับ ก็พิจารณานะครับบ้านไกลเราจัดส่งให้ได้นะครับ สมาชิกอยู่ต่างจังหวัดก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ คันนี้เงินเดือน10,000เดียวนี่ก็ออกรถได้แล้วนะครับ10,000เดียวออกรถได้สบายๆครับ แล้วก็เติมน้ำมันไม่แรง ผ่อนไม่แพงไปได้ครับ อำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัว 3 คน 4 คนเดินทางได้ครับ รับรองว่าแจ่มมากๆนะครับ ถึงอาจจะไม่ได้ใหญ่โต แต่ถ้าเน้นใช้งานเดินทาง สะดวกและที่สำคัญปลอดภัยครับ เย็นปลอดภัย ประหยัด โอ้ มันคุ้ม ไม่รู้จะอธิบายมุมไหนนะครับ ก็เลยบอกว่าใครชอบจัดไปใช้งานนะครับ สุดคุ้ม บอกเลยว่าสุดคุ้ม ขอบพระคุณครับ